สวัสดีเจ้า วันนี้น้องโบโตบ่เต็มวัย คู่แข่งน้องโบโตเต็มวัยจะมาแป๋งข้าวต้มหื้อดูนะเจ้า ก่อนอื่นใส่พริกไทย กระเทียม รากผักชี สามเกลอเจ้า แล้วก็โขลก โขลก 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 ตำไปเลยเจ้า หลังจากนั้นหั่นเห็ดหอม หั่นเห็ดหอม เตรียมใส่ข้าวต้ม ในเครื่องข้าวต้มของเฮานะเจ้า มีเห็ดหอม มีหมูสับ กุ้งแห้ง แล้วก็ปลาหมึกแห้ง ไปจุดเตากั๋นเลย ใส่น้ำมันลงไป เอาสามเกลอที่เราโขลกไว้ โอ้ มาละ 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 ใส่ลงไป ผัด ผัด ผัดหื้อมีกลิ่นหอมก่อนเนาะ กองผัดแล้วก็ใส่หมูลงไป เอาหมูลงไปผัดโตย ผัดหมู ผัดหมู ผัดหมูสักพัก ใส่เห็ดหอมลงไป ผัดตาม ผัด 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 แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง ใส่ปลาหมึก ใส่ลงไปเลยเจ้า ผัดลงไป ผัดให้มันสุก กึ่งสุก กึ่งสุก ผัด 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 แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลย แล้วก็คน คน คน แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมาก คน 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 ใส่ละจิม ใส่ละจิม แล้วก็จากนั้น พอเดือดก็ตักข้าวสวย ข้าวสวยตี้เฮาหุงนี่แหละเนาะ ใส่ถ้วยนะ พอมันเดือดก็ตักน้ำข้าวต้มใส่เลยเจ้า ทำแบบนี้กั๋นข้าวอืดเด้อ จะกิ๋นตอนไหนก็ได้ โรยผัก แล้วก็กระเทียมใส่ไปหอมๆ เป๋นอันว่าเสร็จจบ